นี่ไงตบบ้องสองบ้องสอง นี่เรียบร้อย นี่คืออะไร นี่คืออะไร ผลักกบสวานี่ไงน้องนี่ โอเค มานี่ มานี่มานี่ ถึกนักไม่ใช่เหรอ เนี่ยจะซาเวกอีกมั้ง อะไร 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 อ้าวมาทำไมจะหนูมาทำไมจะหนู
แกไม่รอดแน่
ไปไหนจ๊ะ
ไม่เป็นไรหนูรักคนนี้ ใช่ไหม
ไอ้พี่ขอบอกเลยหน่อย
อย่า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 
รอบนี้พี่ขอแกล้ง
ใครทำคุณเพนหนู
ถอยเลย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 
ว้า
จะโดนฝนหนาม
กูไม่รู้นะว่าใจนี่มากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือได้เวลาสนุกแล้ว กูบอกเลยสนุกแน่ๆกูบอกเลย <laughs> ห้าไปเลยน้อง ไม่ได้เล่นต้นไม้ นี่ปัญหาแล้ว ปึ๊บ อ๋อเขาเอาเคสมาด้วยว่า ได้ไง
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ผลักออกดีกว่า
ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
นี่ไงตบบ้องสองบ้องสอง นี่เรียบร้อย
โอ้โอ้ โอ้
โอ้หนูมาทันไหมหนูมาทันใช่สวัสดีนะคะ
ทันทันทันอยู่ทันอยู่
เออ ฟิกเลยอะ
ได้เลย
จ้าๆกันอย่างเงี้ยนะ โอ้โหมาแล้วเชียว ไอ้เชี่ยโอ้โหไม่ถึง นี่คืออะไร นี่คืออะไร ผักกบเข้ากวานี่ไงน้องนี่ เกือบแห้งแล้วกู
โอ้เป็นเบ้าเอาต้นไม้ก็ได้
เอ๊ะนักดาบโอ้โหมาอีกแล้วนะเอาละนักดาบอันตีแล้วครับผมนักดาบก็ตีอีก จังหวะนี้ กระโดดยกหัว
ขอโทษด้วย
นักดาบว่าไงครับนักดาบ
ที่ออกล้างเกาะไม่ใช่เลยนะเอามาเพราะว่าการไอ้นี่ไว้ก่อน ตอนเครสแม่งอันตีปั๊บแล้วมันไอ้นี่ไง
ดอกแล้วร่วงโรย
พุ่มไม้ด้วย
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตาอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอเค นี่ มาดิมาดิ ถึกนักไม่ใช่เหรอ ชุบไอ้โอ้โหไม่ถึง เนี่ยจะตาไปอีกแล้ว อะไรอะ อะไร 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 กูก็ออกสิครับรออะไรอ่ะ กูไม่อยู่หรอกกูชิบหายละตั้มโอเคได้อยู่
ไม่เป็นไรหนูรักคนนี้ ชื่ออะไร
ไอ้พี่ขอบอกเลยหน่อย
เอออย่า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 
รอบนี้พี่ขอแกง
ใครทำคุณเพนหนู
ถอยเลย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 
ว้า
เพนโดนฝนหนาม
เจ้าล้ำเส้นเกินไปแล้ว
ไอ้เชี่ยไปถึง
โจมตี ลิลีนา
เฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เยี่ยม เก็บไป เอา โอเค ไม่ขนาดนี้ด้วย เรียบร้อยเดี๋ยว แล้วไง อ้าวมาทำไมจ๊ะหนูมาทำไมจ๊ะหนู
แกไม่รอดแน่
ไปไหนจ๊ะ เอ้า
สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ
เออเก่งมากเก่งมาก
มามามา อ้าว
โอ้อ้าวเพื่อนหายหมดเลย
คีร่าเกือบตาย
แหละ
ทำไมคีร่าไม่ตายคีร่าตาย
ต้นไม้แขนยาว
อ๋อ
เพื่อนหนูได้หรือไม่
อ๋อนี่ผมห้อยหลวงปู่เข็มมาครับผม
กดข้อ4
อ๋อ
5ชมแซว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
นี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย เฮ้ยเหี้ย เอ้ยโอ้โห อันนี้คืออะไร โอ้ยมานาก็จะหมด มาดีๆชิบหายแล้วจ้า บ้องหู2 ปีชิบหายแล้ว ยังไง ไอ้เหี้ยไม่ถึง กำลังรอเลย เออ โอ้ขาดกากาไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชุบมาสองตบทีดึง เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว อะไรอะไร เฮ้ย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 
การเติบโต
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
ไม่ได้แดกกูหรอก
An enemy has been defeated.
ไปสิครับรออะไร เฮ้ย เฮ้ยมานี่ที่เราอ่ะเรียกว่าเราถึก
An enemy has been defeated.
เรียกว่าถึกเรียกว่าเราถึกเออไอ้เหี้ยถึกจริงถึกจริงไอ้เหี้ยถึกจริง เฮ้ยไอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่มานี่ไอ้ดี เกือบตายไอ้เหี้ยเกือบตาย เอาตัวกัด แม่ เป็นตาที่แม่งแบบ ดูมานั่งแบบไอ้นี่เล่นๆเอาแล้วเนี่ย คือจะบอกว่า <laughs> แต่กูเล่นมา เป็นตาที่แบบว่ากูต้องขอบใจเครสอะ เคสคือแบบกดท่าหนึ่งใช่ไหมคือกูกดท่าหนึ่งเลยไงแล้วแบบเคสมาแบบท่าหนึ่งพอดีเลยแบบโหรอดตายเลยครับ เฮ้ย ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะ damage กูที่ใกล้เคียงกับอเลนไม่ส้มเลยเหเหี้ยเช่ damage โคตรใกล้กันเลย <laughs> damage โคตรใกล้กันอะแล้วกูเพิ่งรู้ว่าทีมกูมีอเลนเป็นส้มด้วยแต่ก็ประมาณนี้เนาะไม่ได้เล่นกับวีนะ
การเติบใหญ่ใช้เวลาหลายทศวรรษ
ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับการมาเล่น
พอๆกับเวลาที่ใช้ในการเข้าใจตนเอง
ต้นไม้กับ VTuber นะผมต้นไม้ของพ่อนะผมก็ ทำจังหวะได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ว่าก็ได้กับการที่เขาต้องเจอตัวพวกแบบพิวๆอย่างพวกไฮยาเตะนะหรือแบบเครสตอนกดล้างหรือกด ulti นะมันก็เลยแบบทำจังหวะค่อนข้างยากนะแต่ก็ยังพอที่จะได้อยู่ คือตัวมันเก่งอยู่แล้วแหละแต่แค่ มันโดนเนื้อไปหน่อยนะในช่วง damage จาก 6% แม่งเหลือ 5% มันเลยแบบ damage เลยหายไปเยอะ ใช้ก็ว่าหายไปเยอะนะแต่ก็ไม่ได้ไอ้นี่มากโอเคครับทุกคนงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ